เชิญท่าน สุภาพรกำเนิดผลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุภาพรกำเนิดผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 6 จังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องสำคัญต้องหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของดิฉันโดยเร่งด่วนค่ะ เนื่องจากพื้นที่ของดิฉันมีด่านสะเดาหรือด่านนอกเป็นเส้นทางสำคัญการค้าชายแดนระหว่างประเทศสามารถสร้างมูลค่าให้ประเทศไทยปีละหลายแสนล้านบาท วันนี้ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายสาธิต ลิ่ววัฒนะโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขาม ดร.สิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภา นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาและพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เป็นจำนวนมาก มีปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัด มีความแออัดอย่างมาก บางวันในพื้นที่ของดิฉันนักท่องเที่ยวที่เข้ามามีทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ต้องมาติดอยู่บริเวณด่าน ไม่สามารถกลับประเทศได้ ทำให้การค้าขายของประเทศไทย แย่สลาย ขาดรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นค่ะ ดิฉันคิดว่า รัฐบาลนะคะ ควรจะต้องหันมาดูแลเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนที่สุด ปัญหาเหล่านี้ดิฉันได้พูดไปแล้วในสมัยที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นค่ะ แนวทางดิฉันอยากเสนอว่า ให้รถขนส่งสินค้าต้องจอดบนทางหลวงให้น้อยที่สุด จัดพื้นที่ให้มีการออกเอกสารผ่านด่านให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว รถนักท่องเที่ยวต้องลดขั้นตอนด้านเอกสารให้มากที่สุด และที่สำคัญค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ของบประมาณจากสำนักงบประมาณทุกปี เพื่อเร่ง งบประมาณ 181 ล้านบาท รัฐบาลควรเปิดใช้ด่านสะเดาแห่งใหม่ให้เร็วที่สุดและผลักดันงบประมาณนะคะ ในพื้นที่ 2 กิโลเมตร ดิฉันคิดว่าหากรัฐบาลให้ความสำคัญประเทศของเราจะสร้างมูลค่ามหาศาลและสร้างความผาสุกให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ